สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ใน Roblox นะ วันนี้ กลับมาใน Brookhaven อี พี ที่ สิบหก แล้วจ้า นะครับทุกคน วันนี้ที่มาถ่ายหลังนี้ มันเหมือนบ้านโรงงานนะ สมน้ำหน้า ชื่อไม่สนแน่ กูอัดคลิปอยู่ นี่ทุกคนดู โหในบ้านหลังนี้คือแบบ อลังการ เหมือนเดิมเลยทุกคน ล้างมือ ที่ล้างมืออะไรอะไรก็ล้างมือ นี่นะทุกคนมีแอปเปิลด้วยลืม แอปเปิลโอเคนะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของบ้านหลังนี้นะทุกคน เน่ด้านใต้ดินคือโรงงาน โรงงาน โรงงานจริงด้วย นี่นะทุกคนบอกเลยว่ามันดีขนาดนี้เลยนะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาออกไปนอกบ้านก่อนไอ้ขี้เกียจเข้ามาแบบนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะถ่ายหลังนี้เอา อี พี สิบเจ็ดอ่ะ ก็คือตอนวันที่ สิบเอ็ด ตุลา โอ๊ย แปด ตุลา ลืม ก็ตอนแปดประมาณ เจ็ด ตุลานี่แหละ เจ็ด ตุลาได้ถ่ายแน่ เพราะว่าช่วงนี้เราของงดอยู่ วันที่ เจ็ด ตุลาทุกคนเจอกัน เจอกันนะ แต่มันนานหน่อยนะ รอไปก่อน เอ้า <coughs> ดีนะวันนี้ไม่ไหล เพราะอะไร รอไปตั้งนานเบื่อมาก นู่นรอเอาวันเสาร์ เอ้ย รอเอาวันอาทิตย์ ไม่นานเลย บอกเลยนะครับทุกคนว่าไม่นาน นี่บอกเลย โอ้แม่เจ้า คลิปสั้นๆ อย่าเสือก อืมสมหน้า บอกแล้วทุกคน ไอ้นี่ไม่ธรรมดา มาแล้ว มาแล้ว บอกเลยมาแล้ว ฉันใช่ ประมาณสิบเอ็ดโมงสามห้าแล้วกัน จบคลิป สิบหนึ่งหนึ่งจุดสามห้าเอาไหม เอาสักสิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาฬิกาสามสองนี่แหละ อีกหนึ่งนาที ไปรำคาญ ทุกคนมัน มันเป็นยังไงนะ โอเค ขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนที่ ใช้นะ โอเค ทุกคนขอลาไปก่อนเนาะ เนาะ โอ้ my god ทุกคนบอกเลย คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนไม่มีคลิปอะไรมากๆ โอเคทุกคนเนาะ มีแค่นี้ให้ประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าทุกคนชอบ อ๋อ เดี๋ยวๆ ไอ้ตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นคือเตียงนะ อ่ะ ลืมบอก ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ย มัน อันนี้คลิปสั้นนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปเนี่ย อันนี้คลิปสั้นๆเลย ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันวัน พรุ่งนี้นะครับ ทุกคน บ๊ายบาย